ร้องไห้ทุกวัน สาวระบายย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่มีความสุขเจอปัญหาสารพัด กลายเป็นบทความสะท้อนใจของหลายๆคน หลังหญิงไทยรายหนึ่งได้ตัดสินใจยกย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศด้วยความหวังว่าจะพบกับชีวิตที่ดีมีความสุข แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกลับไม่มีความสุขอย่างที่คิดไว้ แม้ว่าจะย้ายไปทั้งครอบครัวก็ตาม โดยเธอได้ระบายความรู้สึกผ่านกลุ่มโยกย้ายมาส่ายสะโพกโยกย้าย ที่มีสมาชิกมากกว่า 1.1 ล้านคนไว้ว่า เราออกมาอยู่ต่างประเทศแล้วมากันทั้งครอบครัว แต่เราอยากกลับบ้านทุกวันเลย เรารู้สึกไม่มีความสุข ร้องไห้ทุกวันทั้งที่ปกติไม่ใช่คนร้องไห้ เรารู้สึกว่าประเทศที่อยู่ไม่มีอะไรน่าสนุกเลย ไม่มีที่ฮีลใจเราได้เลย เป็นทุกข์มากๆเลยค่ะ แฟนไปทำงานร้านอาหารกลับมาเหนื่อยนอนพัก วันรุ่งขึ้นตื่นไปทำงานวันวันหนึ่งแทบไม่ได้คุยกันเลย ลูกไปโรงเรียนกลับมาบ้านเงียบเหงา ไม่รู้จะไปไหนไม่มีที่สนุกให้ไปเลย ออกไปก็เสียเงินแล้วต้องอยู่แบบประหยัด เราไม่สบายลูกก็ไม่สบายแฟนไปทำงานก็ไม่สบายกว่าจะหาย หมอก็ไม่ได้ไปหาซื้อยากินเอง เศร้าใจอะถ้าไม่สบายบ่อยๆจะทำยังไง รถไม่มีสอบใบขับขี่ก็ไม่ผ่าน อยู่เมืองไทยบ้านเราก็มีรถก็มีทำงานเหนื่อยก็พักใจกินข้าวอร่อยๆ พาลูกไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์สั่งของช้อปปิ้งแป๊บเดียวมาส่ง เราคิดถึงบ้าน เราก็ใช้เวลาทบทวนอยู่ตลอด หรือยังปรับตัวไม่ได้เพราะมาได้หลายเดือน หรือเราโฮมคิดถึงบ้าน มีใครเคยเป็นแบบเราบ้าง เราจัดการความรู้สึกตัวเองอย่างไรบ้างคะ เราจะไม่ไหวแล้ว อย่างไรก็ดี หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเจ้าของโพสต์เป็นจำนวนมาก